สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเบียร์ก็มาอยู่ที่ตลาดไทนะคะ ตรงตรงนี้เป็นโซน ตลาดผลไม้นานาชาตินะคะ ซึ่งเป็นโซนขายปลีกทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้เบียร์จะพามาเช็คราคาทุเรียนขายปลีกกันนะคะ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆตลาดด้วยนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง มีผลไม้ชนิดไหนบ้างนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมาเลือกซื้อกัน ก็จะได้เอาไว้ตัดสินใจนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อืม ก้านยาวโลละหนึ่งร้อยนะคะ หมอนทองโลละร้อยยี่สิบบาท
ลูกเล็กร้อยสิบบาท
อันนี้หมอนทองโลหนึ่งร้อยบาท ยังไม่สุกนะคะ กินได้พรุ่งนี้เย็น อืม นี่ร้านเจ๊เบนนะคะ ทุเรียนทุเรียนเหลือน้อยมาก ทุเรียน น้อยเหมือนกัน <laughs> เออ
ทุเรียนน้อยทุเรียนราคาแพง <laughs> ใช้คำว่าทุเรียนราคาแพง
อันนี้แกะขาย
ดูดิลูกกระติดหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะ ลูกติดเดียวเอง
อันนี้หมอนทองร้อยสามสิบบาท
เออลูกใหญ่หน่อยร้อยสี่สิบบาท
ลูกใหญ่ร้อยสี่สิบ โหราคาขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นยังเห็นได้ชัด ขึ้น
อันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาท
ขึ้นแบบไม่ต้อง
ร้านนี้คัดเกตคัดเกตจะเป็นร้อยร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสามร้อยสี่
ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบ อันนี้จะเป็นจัมโบ้หน่อยร้อยสามสิบบาท เนี่ยไปดูร้านวันนั้นที่โลละร้อยแปดเอ้ยโลละแปดสิบบาท ดูร้านนี้
อันนั้นนะ
เออโลละแปดสิบบาทวันนี้จะโลเท่าไหร่ อืม อ๋อราคาขึ้น โลละร้อย
เพิ่มมายี่สิบบาท
ก็ยังถูกอยู่เพราะว่าอาทิตย์อาทิตย์ก่อนโลละแปดสิบบาทแต่ว่ามามาอาทิตย์นี้ก็
อืมก็เหมาะกับ คนที่จะซื้อปีกนะ
ร้อยหนึ่ง เออแต่ว่า
แต่ลูกใหญ่ๆชิบหายเลย
ลูกมันใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหลูกมันใหญ่จังวะ คืออารมณ์มันตกไซส์อ่ะ
อืมมันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกิน สองวันผ่าน คือลูกมัน <laughs> มันใหญ่เกินอ่ะ
ลูกมันใหญ่เกินนะ
ก็แต่เราก็ตัวสวย
แต่ว่าเปลือกไม่ไม่ไม่หนามากนะคะ ลูกใหญ่ๆ เปลือกก็พอดี เดี๋ยวให้ดู
คือลูกมันใหญ่เนี่ยก็ลูกประมาณเนี้ย
อืม ตรงเนี้ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ตรงนี้ร้านหนูหรือว่าที่ไหน
อ่าแถวแถวแถวเนี้ย
อ่าเนี่ยแถวๆเนี่ย
อ่าประมาณห้าโมงเขาก็ปิดกันหมดแล้วพี่
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงปิดใช่ไหม
เย็นใช่ก็เปิดแต่เช้าแหละเจ็ดโมง
อ่า
อ๋อแสดงว่าถ้าเรามาตอนเย็นเราก็
พี่ต้องมาก่อน
เราต้องมาตอนเช้าถ้างั้นอะ
ถ้าจะให้มาซื้อก็ต้องมาตอนมาก่อน
อืม ก็ที่นี่เขาจะเปิดเช้าๆนะคะ แล้วก็ปิดเร็วหน่อยก็คือห้าโมงเย็นปิดแล้ว ตรงตลาดผลไม้นานาชาตินะคะ
ในร้านร้อยเดียวอ่ะจำร้อยโลละแปด
อ๋อบอกไปแล้ว
นั่นเนี่ยร้อยห้าสิบ
อืม
เท่าไหร่หรอ
อ๋อลูกใหญ่โลละร้อยอ่ามันลูกใหญ่
คือลูกใหญ่ตกไซส์โลละร้อยเดียวหมดเลยอ่ะเพราะมันขายเพราะมันมันขายยาก
อ่าลูกใหญ่โลละร้อย อืม โอ้ยลูกนี้สวยมากเลย
ลูกมันขายยาก
ก็คือตอนนี้นะคะ ที่เห็นทุกๆร้านจะมีลูกแบบจัมโบ้ลูกใหญ่ๆเลยอะที่ราคาถูกก็คือจะอยู่ที่ต่ำสุดอะหนึ่งร้อยบาท
คือมันมันใหญ่ใหญ่ขึ้น
แต่ถ้าลูกขนาดที่แบบเป็นขนาดกลางๆกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ที่ราคาร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบบาท เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็ อันนี้ก็ร้อยยี่สิบ แต่ว่าแบบนี้ก็ยังโอเคนะ แบบร้อยยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือมันก็ไม่ใหญ่มากไง
เออมันก็ไม่ใหญ่มาก
คนมันก็กินกันได้แต่พอใหญ่มันก็ใหญ่เวอร์เลย
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วคือเรามาซื้อที่ร้านนี้นะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะโลละร้อย
ร้านปกฉัตร
โลละร้อยแต่ตอนนี้ก็คือราคาขึ้นแล้ว ขึ้นเหมือนกับ ขึ้นราคาเดียวกับตลาดขายขายส่งเลยค่ะ คือใหญ่ทุกร้านอะบอกเลย เพราะว่า
คือเจอแต่ลูกใหญ่ๆฮะ
เออ เพราะว่าเหมือนมันขายขายส่งไม่ได้ปะ มันไม่ค่อยมีคนซื้อใช่ไหม
ใช่มันมันตกไซส์หมดใช่ลูกลูกลูกตกไซส์มันส่งออกไม่ได้ไงมันต้องกินในประเทศเท่านั้น
โอ้นี่กำลังพอดี กินคนเดียว <laughs>
ลูกตกไซส์ไม่ได้ไงเออเนี่ยเนี่ย
อันนี้ร้อยสิบอันนี้ลูกโอเคอยู่นะ
สองวันศุกร์
เออ อันนี้ลูกโอเคอยู่
เราค่อยมาโดนดูสิ นี่ร้านนี้เลย
ร้านนี้คัดเกรด
คราวที่แล้วร้อยสาม
คราวที่คราวที่แล้วร้อยสามสิบบาท อันนี้ร้อยสี่สิบบาทแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ยังเป็นร้อยสามแต่สามโลกว่า
อันนี้ร้อยสามสิบ อืม
ฝั่งนู้น
ร้านนี้ร้อยสามสิบบาท เนื้อสวยอยู่นะคะ ลูกใหญ่ด้วย ร้อยสามสิบ แต่ว่ามันก็ราคาขึ้นแล้วอะนะ คนมุงเยอะมากเลย
ใหญ่มาก
โอ้
ฝั่ง
ลูก อันนี้อะไรร้อยยี่สิบใช่ไหม
อืมเข้าไป
ลูกใหญ่ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น อันนู้นเท่าไหร่อ่ะทำไมคนมุงอ่ะ
ร้อยเดียว
นี่ร้อยสาม
ร้อยยี่
เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ร้านนี้นะคะ ร้านนบนี อ่ะอันนี้ร้านนี้เขากรีดให้นะ
อืม มีดใจได้ใจเลย ทุเรียนราคา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่น
ทุเรียนทาราคืนร้าน
อันนี้ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะคะ
พรีเมียม
ร้อยสี่สิบบาท แต่ลูกสวยจริง ลูกสวยมากๆ
เป็นภูภูเลย
อืม ภูใหญ่ ลูกสวย ก็ที่นี่นอกจากทุเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีผลไม้ชนิดอื่นๆขายด้วย เช่นแอปเปิลสาลี่ องุ่น เมลอนนะคะ ใครที่อยากจะมาหาผลไม้ไปไว้ทานกันก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ ได้ผลไม้หลายอย่างเลย อ๋อ นี่เป็นร้านเจ๊เบนนะคะ รอบที่แล้วคือเราไม่ได้มาฝั่งนี้นะ เราดูอีกฝั่งหนึ่ง มีทุเรียนทอดขายด้วย อ๋อ อันนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท
ได้
โอ้ ที่เขาถืออยู่คือภูสวยมาก สวยจริง
ร้อยสาม
อันนี้ร้อยสามสิบ
เสียงกำลังโป๊ะโป๊ะ
อืม กำลังพอกิน ลูกสวยนะ ภูสวยนะ ภูภูใหญ่ ต้องบอกว่าภูใหญ่ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆเบียร์ก็พาไปชมนะคะตลาดขายปลีกนะคะโซนตลาดผลไม้นานาชาติเรียบร้อยแล้วนะคะก็ราคาของทุเรียนวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาขายปลีกนะคะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะตัวหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนี่ยจะเป็นตัวคัดเกรดนะคะอย่างดีก็คือจะเป็นลูกที่แบบพูสวยแล้วก็เนื้อสวยนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่ว่าราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะเป็นพวกลูกแบบจัมโบ้ลูกใหญ่ๆนะคะก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรามาเช็คราคากันดูนะคะก็ร้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีลูกจัมโบ้เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้คือมีทุกร้านเลย แบบเหมือนที่ตลาดขายส่งเขาอาจจะขายไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยได้นะคะเขาก็เลยเอามาขายปลีกที่นี่นะคะเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นร้านเดียวกันเหมือนกันก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เบียร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย